เรามาทำภารกิจกอดแลกอิ่มใครเข้ามากอดผมจัดไปหนึ่งอิ่มร้านไหนก็ได้
นี่เรามาทำภารกิจ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเอาเอา คือโดยกันซีนะ
วันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุดเลยมามามาพี่ปลอบใจมาพี่ปลอบใจสวัสดีทุกท่านติงครับผมปอนครับ
แม็กครับ
เป๋าครับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดอินดี้บางขุนเทียนเป็นตลาดเปิดใหม่มีครบทุกอย่างยิ่งใหญ่อลังการลานจอดรถกว้างสุดๆเรามาทำอะไรกันวันนี้เรามาทำภารกิจ
ใช่ นี่เรามาทำภารกิจ
กอดแลกอิ่มเออตลาดกำลังบูมเลยเวลาก็ดีอากาศก็ดีคนกำลังมาเลยวันนี้กอดแลกอิ่มเดี๋ยวเราทำการเดินถือป้ายนี้เข้าไปเลยใครมากอดเราให้ความอุ่นเราอยากกินร้านไหนจัดไปเออเลี้ยงเลยจัดไปแยกกันทำภารกิจนะเต๋าคิดว่าจะมีคนที่จะมากอดเราจะเป็นใครน่าจะสาวๆ
นี่เลย ใช่ อ่าเลี้ยงเลย
น่าจะสาว
แม็กเก่าวันนี้คิดว่าคนเข้ามากอดเยอะไหม
อาจจะเป็นเด็กน้อยก็ได้เออ
ใช่ไหมเพราะว่าเด็กๆอาจจะอยากกินนู่นนี่นั่นใช่ป่ะ
ใช่
ของกินน่ะจากที่ที่พี่เดิน survey สามล็อกใหญ่ๆโคตรน่ากินมีทุกอย่างอลังการมากวันนี้ใครกอดเราอยากกินร้านไหนลุยจัดให้โอเคพร้อมนะอ้าวลุยครับ
นะ เห็นแบบว่า จัดไป
กอดแลกอิ่มครับ กอดแลกอิ่มครับโอ้มาแล้ว โอ้ได้แล้วได้แล้วคุณพี่อะไรครับ
พรค่ะ
พี่พรอันนี้น้องชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
แก้ว
น้องลูกแก้วโอเควันนี้ช่องผม ทเวลฟ ซัมธิง ทำการจัดภารกิจกอดแลกอิ่มใครเดินเข้ามากอดผมผมเลี้ยงเลยหนึ่งร้านพี่ชอบกินร้านไหนพี่เลือก
กินกุ้งเผา
เอาไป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 กุ้งเผาไปกุ้งเผา ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยแปดสิบค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับร้านพี่มีอะไรบ้างอ่ะ
มีหอยลวกแล้วก็มีหอยแมงภู่นึ่งแล้วก็กุ้งเผาค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ทำเอง
ทำเองค่ะ
แซ่บไหม
รับประกันค่ะแซ่บ
รับประกันนะเดี๋ยวให้พี่พรเป็นคนชิมนะรับประกันนะครับนี่คือร้านหอยลวกทะเลเผาอ่าเอามาหนึ่งกล่องครับเอากล่องไหนมีบริการอุ่นให้ด้วยเดี๋ยวชำระเงินก่อนเรียบร้อยจ้าอย่างหอยแครงนี่กล่องละร้อยเดียวตัวใหญ่เหมือนกันนะใช้ได้เลยนะหอยแมลงภู่ห้าสิบบาทเฮ้ยราคาดีทุกคน ใครที่อยู่ละแวกนี้นะครับบางขุนเทียนช่วงเลิกงานหรืออะไรเงี้ยรีบมาเลยตรงนี้คือของกินเยอะมากดูดีน่ากินทุกอย่างนี่ผลไม้ผลไม้มาครบหมด ก่อนแรกอิ่มคนที่สองมาแล้วสัมภาษณ์ก่อนน้องชื่ออะไรครับ
ไปครับ
ชื่อไบร์ทน้องไบร์ทมาทำอะไรที่นี่
มาเดินเล่นครับ
มาเดินเล่นมาใครครับ
มากับเพื่อนครับ
มากับเพื่อนอายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบเอ็ดครับ
อายุสิบเอ็ดบ้านอยู่แถวนี้เหรอ
มาครับอยู่เพชรทะเล
น้องไบร์ทอยากกินร้านไหนพาพี่ไปเลยพี่เลี้ยงปะ ไปเลยชวนเพื่อนไปด้วยในฐานะที่เป็นเด็กให้สองคนเลย ถ้าเดินเลี้ยวเข้าร้านเหล้านี่คุณตบเลยนะอ่าชีวิตผมก็วนอยู่ซอยนี้แหละแปลว่าซอยนี้มีของของดีของเด็ดเอาอะไรครับได้ยังเอาว่าเอาลุยจิ้มเลยเอาอะไร เอากี่ไม้ลุยเลยลูกเอาที่กินอิ่มเลยนะแล้วยังไม่ได้สัมภาษณ์คนนี้เลยคนนี้ชื่ออะไรครับ
ตา
น้องต้าเป็นเพื่อนกันเรียนโรงเรียนเดียวกันปะ
ไม่ครับ
อ้าวคนโรงเรียนแต่บ้านใกล้กันเหรอ
บ้านไม่ใกล้ค่ะ
บ้านไม่ใกล้แล้วมาด้วยกันได้ไงอ่ะ
แม่มาขายของ
อ๋อแม่มาขายของไอ้นี่หนีมาเที่ยวมันเลยมาเจอกันเป็นเพื่อนกันเลือกเลือกก่อนเลือกกันร้านนี้ชื่อร้านว่า
หมูชาบูครับ
หมูชาบูมาขายตั้งแต่วันแรกเลยปะ
ใช่ครับ
ที่นี่คนเยอะไหม
เยอะครับ
ขายดีใช่ปะ
ใช่ครับ
พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อหมูครับ
พี่หมูเชิญชวนคนมาเที่ยวตลาดอินดี้หน่อย
ใครที่สนใจก็มาที่ตลาดอินดี้บางขุนเทียนได้นะครับผมที่นี่มีของกินมากมายครับโซนแฟชั่นด้วยร้านผมเป็นร้านชาบูเสียบไม้ครับก็จะเริ่มต้นที่ สิบ บาท แล้วก็มี สิบห้า มี ยี่สิบ บาท แล้วก็จะมีน้ำสองน้ำก็คือน้ำหม่าล่ากับน้ำดำ
ราคาก็ค่อนข้างมิตรภาพนะไม้ละสิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นเองโอเคพี่หมูขอบคุณมากเดี๋ยวจัดการให้น้องๆเดี๋ยวผมจ่ายเงินด้วยเลือกครบยัง เออเอาไปตรงนี้ฮะ
น้ำอะไรน้ำดำหรือน้ำหม่าล่า
น้ำหม่าล่าเหรอเดี๋ยวนี้เด็กๆก็กินหม่าล่า
ไม่เผ็ดมาก
ไม่เผ็ดมากนะครับผมอยากให้เด็กคนนี้เชิญชวนคนมาเที่ยวตลาดไหนชวนคนที่ดูอยู่มาเที่ยวตลาดสิ
ใช่ครับ
มาตลาดอินเดียนะครับ
ที่นี่มีอะไรบ้าง
มีอาหารของกินมากมาย
แล้วร้านเราขายอะไร
เสื้อผ้า
ร้านน้องขายเสื้อผ้าแต่น้องเชิญชวนมากินอาหารมากมายยังไงมากินอาหารแล้วอย่าลืมไปซื้อเสื้อผ้าร้านน้องด้วยขายเสื้อผ้าอะไร
เสื้อผ้ามือสอง
เสื้อผ้ามือสองตลาดที่นี่มีเสื้อผ้ามือสองเยอะมากเมื่อกี้ผมแอบไปเดินดูสวยๆทั้งนั้นเลยและราคาดีด้วยห้าสิบบาทร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยซื้อใส่สนุกๆนะครับอุดหนุนร้านน้องด้วยนะครับโอเค นี่นะโอเคเรียบร้อยโอเคกอดแลกอิ่มจัดไปขอบคุณมากนะครับกินให้อร่อยลูกบ๊ายบายภารกิจที่สองชาร์จอย่างไวกอดแลกอิ่มเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อนะครับว่าใครจะเป็นผู้ได้กอดแลกอิ่มคนที่สามครับ อะไรนะครับ
กอดเฉยๆไม่อิ่มได้ไหมคะ
กอดเฉยๆไม่อิ่มได้ไหม
君の虜になってしまう。
กอดแลกอิ่มใครเข้ามากอดผมจัดไปหนึ่งอิ่มร้านไหนก็ได้ ที่นี่ของกินเยอะจริงๆนะตอนหนึ่งล็อกอะมันมันยาวมากรอบๆเนี่ยจะเป็นบริเวณที่สามารถนั่งกินได้แบบเยอะมากๆไม่ว่าคุณจะมาเป็นแบบครอบครัวหรือมากวนเพื่อนเลิกเรียนเนี่ยสถานที่สามารถรองรับการนั่งได้แบบเต็มพิกัดเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะไปยืนตรงหน้าซอยแล้วหันหน้าออกทางนี้แล้วกัน วันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขที่สุดเลยวันนี้ภารกิจกอดแลกอิ่มจากช่องทเวลฟ ซัมธิงครับอยากกินร้านไหนผมเลี้ยงเอาเลือกเลยฮะ
สิบล้าน
ร้านเดียวพอ
กินเลียงโซค่ะ
อยากกินบิงซูก่อนไปกินบิงซูอยู่ตรงไหนอยู่ข้างในนี้ใช่ไหมสัมภาษณ์ก่อนชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องแคทค่ะ
น้องแคทร้านนี้ชื่อ
ชื่อเกสค่ะ
ชื่อน้องเกรซแม่วันนี้แต่งตัวสวยอ่ะ
วันนี้วันคริสต์มาสค่ะ หนูเต้น cover dance
อ๋อเป็นกิจกรรมโรงเรียน cover dance น้องอยากกินบิงซูเดินเข้ามาก่อนสองคนจัดบิงซูสองถ้วยนำไปเลยครับไป บิงซูร้านนี้ชื่อร้านว่ายูกุรินะครับอ่าพี่เจ้าของร้านยูกุรินะครับขายอะไรบ้างครับ
ขายน้ำแข็งใสรสนมชาไทยโกโก้แล้วก็ชาเขียว
ตามเมนูแหละที่บอกมึงอ่านเมนูสินะครับเดี๋ยวให้สองคนนี้สั่งเลยครับอยากกินอะไรจัดไป สั่งอะไรบ้าง
หนูสั่งมะม่วงค่ะ
เคยกินร้านนี้มาก่อนเปล่า
เคย
แปลว่าอร่อยจริง
อร่อยจริง
นี่ แล้วหนูว่าสั่งอะไร
สั่งสตรอเบอรี่ค่ะ
ถือไมค์ทำไมครับ
สตรอเบอรี่ค่ะ
มาเดินที่นี่บ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
ก็คือเวลามาก็คือมากวนนี้เลย
ก็ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อใกล้โรงเรียนไหมครับ
ใกล้ค่ะ
อ่ะผมอยากให้น้องสองคนนะครับชวนคนดูเที่ยวที่นี่กัน
ที่นี่ตลาดอินดี้บางขุนเทียนค่ะก็ของกินของใช้เสื้อผ้าก็มีของทุกอย่างเลยค่ะมากันเยอะๆนะคะ
เออแล้วหนูไม่ไม่ไม่ทำการทำงานเลย
หนูไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
แต่ร้านนี้อร่อยค่ะ
เขาน่าจะอร่อยจริงๆแหละรอพี่ก็ทำเสร็จก่อน
หนึ่งกอด เฮ้ย โอ้ยน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นกล้า
น้องต้นกล้าอยากกินอะไรวันนี้
โวยวายของ
หมึกโวยวายอ่ะหมึกโวยวายอยู่ตรงไหนพาพี่ไปเลยป่ะ ลุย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 ไปแล้วแล้วก็มาถึงครับร้านเฮ้ยผมกลัวว่ะพี่หมึกไม่โวยวายจังเลย ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อนิวค่ะ
พี่นิวใช่ไหมครับที่ร้านขายอะไรบ้างครับผม
หมึกช็อตหมึกซาซิมิแล้วก็หมึกสายบัวค่ะ
อยากกินหมึกซาซิมิ
ได้ครับ
อยากกินกี่ตัวอยากกินกี่ตัวสองตัวครับครับผม
ตัวหนึ่งช็อต
อ๋อตัวหนึ่งช็อตตัวหนึ่งซาซิมิ
อ่าแล้วครับอุ้ยอันนี้อันนี้กล้ากินด้วยเหรอเคยเคยกินแล้วใช่ไหมอันนี้เคยแล้วอ่าอุ้ยกินตรงนี้กินตรงนี้กินตรงนี้หน้ากล้องหน้ากล้อง อุ้ย โอ้ กินเร็วมาก โอ้ อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ อ่าได้แล้วครับทั้งสองเมนูเป็นหมึกซาซิมิกับหมึกช็อตนะครับยินดีกับน้องต้นกล้าด้วยนะครับขอบคุณร้านคุณพี่นิวด้วยนะครับก็อยู่ที่ตลาดอินดี้บางขุนเทียนนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันอ่ะไปแล้วนะครับ
นี่มาแล้วอ่ะ อ่ะได้เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเอาเอา
คือโดนกันซีนะ
เดี๋ยวเลี้ยงทั้งสองคนเลยมา ชื่ออะไรครับ
ชื่อทาม
ไทม์เราชื่ออะไรครับ
ชื่อโช
มีร้านในใจยังอยากกินร้านอะไร
ยังไม่มีเพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรกเราอยากกินร้านอะไรมา เคบับเออ อ๋อร้านนี้เหรอ สวัสดีครับร้านเคบับไก่เนาะ
ไก่ทั้งเนื้อเลย
มีทั้งไก่มีทั้งเนื้อเลยเคบับไก่เพิ่มชีสสองเลยเรียนที่ไหนครับ
เรียนที่โรงเรียนปัญญาศาสตร์
คิดว่าพี่เนี่ยหล่อไหม เอ้ย เอาเข้าตัวเองก่อนไก่ชีสนี่คือมาแบบแน่นๆเลยตรงนี้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งร้านที่รับประกันว่าเคบับเจ้านี้นะในกรุงเทพนี่ไม่เป็นสองรองใครแน่ครับ มา
แม่อร่อยเก็บไว้ในใจนะ
<laughs> มีบอกอร่อยบอกต่อนะถ้าไม่อร่อยต้องเก็บไว้ในใจนะ อร่อยเนี่ยน้องบอกอร่อยนี่ฮะมับคำโตๆฮะ โอ้ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้รู้ว่าร้อนมาก่อนเป็นไง
ร้อน
ร้อน อร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อย
อร่อยเนาะขอบคุณทั้งคู่เลยนะครับที่เข้ามาให้ความอบอุ่นพี่ด้วยนะ
หน้าตาเป็นมิตรกับเด็กน้องชื่ออะไรครับ
น้องทิม
วันนี้น้องทีมอยากกินร้านไหนชี้เลยครับเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองอยากกินอะไรซูชิเหรอนี่คือร้านที่น้องทีมเลือกฮะซูชิมิสวัสดีด้วยนะครับขอกล่องหน่อย
แค่สองคำ
กินแค่สองคำเองไม่ได้เอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยอันนี้หนึ่งคำอันไหนอีกชี้ครับ อันไหนนี่ เหรอ ร้านนี้ซูชิมิเริ่มที่สิบบาทเท่านั้นนะครับสิบห้าบาทยี่สิบบาทอันไหนคือพรีเมียมสุดคือยี่สิบบาทใช่ไหมโอเคแซลมอน burn ซอสเทอริยากิ ใส่กับมายองเนส
พอพอหรือยัง
น้องถามว่าพอหรือยัง โอเคพอก็ได้ไม่อยากขัดใจน้อง เรียบร้อยนะครับ อ้าว ซูชิฟรีชูนิ้วโป้งให้กล้องหน่อยเยี่ยม
กอดแลกอิ่มครับ กอดแลกอิ่มครับ ข้างหลังไหม คุณโดนแฟนบอกเลิกเหรอมามามาพี่ปลอบใจมาพี่ปลอบใจ ไม่ได้กอดแบบปลอบใจน้องอย่างเดียวนะให้น้องได้กินอะไรอย่างหนึ่งที่อยากกินด้วยของกินเนี่ยเป็นเยียวยาจิตใจที่ดีที่สุดอันนี้น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนาเดียค่ะ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวอยากกินอะไรพาพี่ไปเดี๋ยว
เคฟเย็น
เคฟเย็นอ่ามาถึงร้านเคฟเย็นแล้วเดี๋ยวเราสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันก่อนนะครับชื่อพี่อะไรครับ พี่มดที่ร้านมีอะไรขายบ้างครับ
เป็นเครปเย็นค่ะ
แล้วถ้ามันสามทุ่มแล้วเนี่ยมันยังซื้อได้ไหม หรือว่าต้องต้องประมาณเย็นๆ ซื้อได้ เลือกเลยไส้ไหนก็ได้หน้าไหนก็ได้ที่อยากกิน
เอากล้วยบราวนี่หนูเทลล่า
สั่งเหมือนเคยมาซื้อแล้ว เคฟเย็นอันนี้น่าจะเพิ่มความหวานให้กับน้องนาเดียแล้วก็อาจจะช่วยเยียวยาจิตใจได้เป็นอย่างดีได้กินของหวานอร่อยๆก็ถ้าใครมาเที่ยวที่ตลาดอินดี้บางขุนเทียนก็ฝากร้านนี่เลยหวานใจเคฟเย็นของพี่มดไว้ด้วยนะครับ เฮ้ย โอ้โหชื่ออะไรครับ
นาวาครับ
อยากกินอะไรเล็งไว้ยังว่าอยากกินอะไรเล็งไว้แล้วด้วยอ่ะพาพี่ไปเลยอยากกินอะไรก็ได้ในตลาดแห่งนี้เลือกเลย เออชี้แล้วซูชิ น่ากินมากเลยอยากกินอะไรเลือกจะกี่ชิ้นก็ได้เออแซลมอนก่อนเลยเป็นไงเออเออวะเออปูอัดก็มาเออเอาแบบปิดกล่องไม่ได้ไปเลยอยากกินอะไรอีกขี้มาอีกยังว่างอยู่เออ นี่พอแล้วอ่ะจัดมาแบบเต็มกล่องเลยนะครับแบบนี้เลยนี่มีแต่ของที่อยากกินเนาะแซลมอนกุ้งฝากร้านซูชิครอบครัวไข่หวานของพี่เปียวไว้ด้วยนะครับซูชิน่ากินทั้งนั้นเลยน้องนาวาก็บอกว่าเคยมากินแล้ว confirm นะว่าอร่อยมาก confirm เออนะครับอ้าวโอเค ดีใจหน่อยดีใจหน่อยดีใจหน่อยเย้
อุ้ยมาแล้วเอ้ย เราชื่ออะไรเอ่ย
ยูนิฟ
น้องยูนิฟอยากกินอะไรอ่ะ
อยากกินไอ ทะเลครับ
อยากกินทะเลมันเค็มนะกินได้เหรออ๋ออาหารทะเลนะฮะ ไหนร้านไหนเอ่ยร้านไหนครับ ชอบกินอะไรน้องชอบกินหอยแมงภู่เราจะไปดูกันว่าน้องจะพาเราไปร้านไหนร้านนี้อ๋อ สวัสดีครับหอยแมงภู่นี่กล่องละเท่าไหร่ครับ กล่องละห้าสิบบาทเนาะเอาหอยแมงภู่กล่องหนึ่งครับฝากน้องอยู่นี้ได้ไหมฝากให้ติดตามช่องพี่ได้ไหม
ฝากติดตามช่อง Twelve Something นะครับ
อ่า ขอบคุณครับอ่ะนี่เดี๋ยว โอเคขอบคุณครับกินให้อร่อยนะ กอดแลกอิ่มครับ นี่ นี่ เฮ้ย
รักกันนะ
ครับชื่ออะไรครับแม่แอนเนาะมาบ่อยไหมครับตลาดนี้
เพิ่งมาครั้งแรก
วันนี้เนี่ยแม่แอนอยากกินอะไรอ๋อกำลังแบบอันนี้เลยเรียกว่ากำลังเลงเลยนี่ฮะ
แม่จ่ายไปยังจ่ายไปยังไม่จ่ายแล้ว
อย่าพึ่งโอ้จ่ายแล้วไปอีกแล้วได้เอาชอบร้านไหนดีกว่าชอบร้านไหนไม่อ่ะอันนี้มากับลูกด้วยอ่ะชื่ออะไรเอ่ย
อ้อมค่ะ
อยากกินอะไร
เอาส้มตำเลย
อยากกินส้มตำนั้นพาขมควงคุณแม่ได้ไหมอ่ะพ่อจะหึงไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเนาะ
เอา
ตำอะไรดีครับ สั่งได้เลย
ได้เอาเหลาหมูยอ
เหลาหมูยอแล้วอะไรอีก
พอแล้วมั้ง
อืมกอดแลกอิ่มกินแล้วต้องอิ่มไปแล้วไม่อิ่มผมไม่สบายใจนะเอาอะไรดี
เอาตำหมึกกรอบ
แค่สองตำเหรออิ่มเหรอที่บ้านนี้เขากินน้อยกันเน้นกินน้ำนะพอเผ็ดไม่ใช่
เออ เออ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อจอร์จครับ
วันนี้ผมมากอดแลกอิ่มก็ตามชื่อเลยกอดผมเนี่ยผมทำให้พี่อิ่ม
เอาไก่เจียวไก่แซ่บก็ได้ครับ
อุ้ยแม่ค้าก็แซ่บสมชื่อไก่เลยพี่อะไรครับ
ตาค่ะ
พี่ตานะครับนี่คือคู่แข่งตัวยงของ เค เอฟ ซี ดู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 ไก่เขา
ค่ะ
น่ากินไหมครับพี่ น่ากินน่ากิน เออกรอบจะกรอบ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 เลยนะ นี่ ได้แล้วครับผมนี่เลยครับขอบคุณมากครับพี่จอร์จครับก็ขอให้อร่อยกับข้าวยำไก่แซ่บจากร้านพี่ตา
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เขาไม่มากอดเราเราไปตื้อ
จริงเหรอ กอดยังไง
มีการถามว่ากอดยังไง ขอบคุณครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อต้นต้มค่ะ
อายุเท่าไหร่ฮะ
สี่สิบสอง
โอ้ยใกล้เคียงใกล้เคียงอิ่มหรือยัง
นิดหน่อยยังยังได้อยู่
พี่ต้นส้มพาไปเลยฮะอยากกินร้านไหนผมเลี้ยงมื้อนี้ไป
กินอะไรดี
อยากกินอะไรได้หมดเลยนะ นี่เหรอ
ค่ะคิวเยอะค่ะอันนี้ก็คือ
คือหมดหมดตลอด
รอคิวเยอะมาก
คิวยาวไม่พอเจ้าของร้านสวยด้วยตอนนี้อยู่ที่ร้านไข่เต่าเป่าฟู่นะครับหัวมุมล็อกแรกเลยหันหน้าจากถนนเข้ามานะครับร้านสีม่วงๆแบบนี้จะเป็นขนมอะไรบ้างครับ
ไข่เต่ามันม่วงค่ะแล้วก็ไข่เต่าสีขาวมันเทศ
ที่เห็นว่าถาดว่างๆนี่คือมันไม่พอตลอดหรอ
ทอดไม่ทัน
ถอดไปทัน นี่ต้นส้มมาที่นี่บ่อยไหมครับ
มาบ่อย
มาบ่อยเพราะว่าอะไร
ค่ะบ้านอยู่แถวนี้แล้วก็มีของกินเยอะมากคือตลาดนี้นะคะหนึ่งเลยก็คือที่จอดรถสะดวกสบายฟรีไม่มีไม่เก็บตังค์ของกิน สามสี่ล็อกเดินเลยค่ะเยอะมากแล้วก็อร่อย
ตลาดทั่วไปเนี่ยคุณจะไม่เจอห้องน้ำติดแอร์แบบนี้นะที่นี่ห้องน้ำติดแอร์โคตร work สะอาดเดี๋ยวเราทำการรอขนมไข่เต่าทีเด็ดก่อน กรอบนอกแล้วมันหนุบๆข้างในอ่ะ โชว์หน่อยโชว์หน่อย เรียบร้อยไปแล้วครับกับภารกิจกอดแลกอิ่มเป็นไงบ้างเต๋า
ทุกคนที่นี่น่ารักมากโอ้โหเดินเข้ามาแบบโอบกอด
น่ารักจนแปลกใจ
อัธยาศัยดี friendly ดีเดินเข้ามากอดเลย
แต่ผมเห็นแล้วว่าคุณชาร์จเข้าไปกอดเขาอะ
ของผมก็ตอนแรกเกรงๆก่อนไม่รู้ว่าเขาจะกล้าเข้ามากอดเราเพราะว่าใครก็ไม่รู้แต่ว่าพอแบบได้กอดปุ๊บก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็เข้ามาแบบ friendly มากการโต้ตอบที่ดี
เออ
น่ารัก
สำหรับผมอะผมใช้นิยามคำนี้นะมันคือความน่ารักน่าเอ็นดูอะทุกเพศทุกวัยเลยทุกอย่างมันดูอบอุ่นน่ารักไปหมดอะทุกคนที่เข้ามาเนี่ยยิ้มแย้มคุยเก่งไม่เคยคิดว่าการกอดคนแปลกหน้ามันจะง่ายขนาดนี้
เออใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเจอกันภารกิจหน้าแล้วกันสำหรับกอดแลกอิ่มนะครับวันนี้ก็สนุกมากๆอย่าลืมก่อนจากกันนะครับกดไลค์กดแชร์คนไหนเป็น เอฟ ซี น้องแม็กน้องเต๋าฝากกดไลค์คอมเมนต์หากันเยอะๆแล้วกันนะครับนะโอเคคนที่ดูคลิปนี้อยู่ครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมไปก่อนเริ่มติงบ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืม subscribe นะครับ